สวัสดีค่ะ คุณลูกค่ะ นี่เด้อค่ะ วิวสวนของแม่เพ็ญค่ะ เห็นบ่ค่ะ หญ้าถืกฝนค่ะงาม เห็นบ่ค่ะ แม่เพ็ญแม่เพ็ญสิย่างให้เบิ่งเนาะค่ะ วิว อันนี้คือแพงโกลาแมนเบิดเลยค่ะ แม่เพ็ญปลูกเจ็ดลายเลยค่ะฮอดพุ่นละค่ะ เห็นบ่ค่ะต้นหญ้าแพงโกลาของแม่เพ็ญก็สิอยู่ประมาณนี้ เอาปุ๋ยหว่านตั้งแต่ตัดที่แรกเนาะค่ะ ตัดอันแห้งไหมค่ะ ยังบ่ทันเดือดไอเบิดพิษปุ๋ยเลยค่ะ ยังเขียวอยู่จ้ะ นี่ค่ะ วิวสวนแม่เพ็ญก็สิอยู่ประมาณนี้ค่ะ อันนี้มันเป็นคันคูแต่สมัยไอ้ สมัยแม่เพ็ญเฮ็ดนาเนาะค่ะเนาะ เอาหญ้าลูซี่มาปลูกกันกันคันแท้เฮาพังไหมค่ะ พี่น้อง หมายมันก็เลยอยู่มาตลอดเลยพี่น้อง มันบ่ตายแม่จ้ะ เนี่ยค่ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ ลูกค้ายโสค่ะ ที่ไอ้ลุงแซมไปส่งหญ้ามื้อนี้จ้ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ วิวหญ้าแม่เพ็ญเพราะว่าแม่เพ็ญใส่แม่เพ็ญตัดอันแห้งช่วงสิ้นเดือนเมษาแม่จ้ะ ช่วงเดือนเมษาสิ้นเดือนเมษาค่ะ แล้วก็ตัดออกปุ๊บแล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็ปุ๋ยใส่ มันก็ยังเขียวอยู่ค่ะรีดปุ๋ยยังบ่ทันเบิดจ้ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้มันเป็น หญ้าแพงโกลาเนาะค่ะ นี่เบิดธงเลยเจ็ดลายมันจะมีสวนหนึ่งอีกค่ะ อยู่พิกัดวัดถ้ำโสดา พิกัดวัดถ้ำแก้วนิมิตเนาะจ้ะเนาะ อยู่หันจะมีหญ้าในหญ้าลงซุปเปอร์จ้ะแล้วก็จะมีท้ายเขื่อนนรกจักรพรรดิค่ะ อยู่หัน แต่ว่าไอ้แพงโกลาก็มีค่ะ แต่ว่ามันสิอยู่ประมาณสองถึงสามไร่นี่แหละจ้ะ เอาเพิ่มกับบ่เป็นหยังมาหอดสวนล่ะ จังบ่เสียเวลา
เอายี่สิบเจ็ดได้เหลือยี่สิบห้า
ยี่สิบเจ็ดเหลือยี่สิบห้าเออเดี๋ยวกระจดก่อน เจ้าก็บอกอันตู้ได้มันโหลดข่อยจังบ่หลง หักออกแล้วก็บอกข่อยเลย <laughs> ก็บอกเลย เพิ่นสิคุยกับลุงแซมตัวลูกค้ายาโสเพิ่นว่าสิให้คนแก่ไปให้
เนี่ยสูงหัวไก่พันไหนตัวอยู่เขตใดท่าน
ก็ให้จังว่าให้เพิ่นคุยกันเอาราคารถนะ บอกบ้านบอกหยังคุยราคากันเอา
อันย่อย่อออกจากกันนั่นกันเด้อ
มัดละบ่พองมัดก่อนมันจังบ่เฮีย
มัดแล้วมัดแล้ว
บอกเออเออ
ย่อออก เอาพอพอแห้งเด้ครับครับครับก็ได้สู้ซอยซื้อ
ได้ดอกว่า
ยกหนักบ่ไหว
บ่ไหวแล้วซุมื้อนี่
ไปเฮ็ดงานก่อสร้างแบกตะปูนตะเกามาอยู่บ้านเฒ่าแล้วโอ้ย
โอ้ยคิดฮอดแนวสวนในบ้าน
ลำโถลำปงอยู่
หญ้ามันเป็นหญ้าเบาไหมจ้ะ เฮาเฮาต้องเหยียบลงจักหน่อย มันเป็นหญ้าแบบ หญ้าเอื้องๆจังไดดอกแพงโกลา หามันซอยเฮาได้บ่ปวดแอวแห้ง
ได้ยินเสียงผู้เฒ่าอยู่เนาะ
เออ <laughs> เอาบาดนี้เฮ็ดงานล่ะผู้ใดเลี้ยงงัวให้ลูก
ว่า นี่แหละครับผมนี่แหละกับเมีย
โอ้เมียบ่เบิ่งถ่ายามไปเฮ็ดงาน
แม่นครับ
อืมหลายบ่งัวจักโต
อุ้ยท่านเอาเข่าด้วย ปลูกหญ้าไว้ก่อน
อ๋อ
โอ้เตรียมงานไว้ก่อนโอ้ย
โอ้เตรียมหญ้าก่อน
ปลูกใน ปลูกในไว้ เขาก็ได้ สองไร่ครับ
อืม
อ้าวไข่ดิ
เออเตรียมไว้มันจังบ่ลำบากเนาะยามเอางัวมาเนาะ
แต่ว่าเตรียมงานไว้ ครับเลี้ยงงัวสองสามตัวกินปานใด
โอ้ดีแล้วล่ะ
มันได้สองไรแล้ว
ห่วยได้หญ้าหลายพึบมาสิบตัวเที่ยเดียวโลด ออกปีละสิบเลย
ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวยี่สิบห้า
เอายี่สิบห้าเออ
ยี่สิบเจ็ดที่เราหลังเรียนยี่สิบ
คิดว่าสิเลี้ยงเลียดลอยเลยบ่จ้านี่
บ่บ่
แบบไอ้บามันธรรมดานี่ล่ะติ
แม่ครับบ้ามันลูกผสมเลยมั้ย
โอ้จ้า
ยี่สิบห้าย้ายเหลือ
เหลือเออว่าแต่อันมันเหลือกับพ่อพ่อใหญ่ข่อยจังบ่หลง
เรียบร้อยบ่ไหวแล้วครับ ขายไปครับช่วงนี้ โอ้เนาะ
มันมันบ่แพงเนาะราคางัวถือ
โอ้โหแพงเดียว
แต่ว่าคัน คันเฮามีเงินเนาะเฮาก็เอามาเลี้ยงกับพ่อพ่อได้อันนั้นอยู่
เลี้ยงงัวเนื้อนี่นะครับ
เออ
เออ
ไว้
นี่นี่ เนื้อ ว่าขุนบ่น้องสูงอยู่ไสก่อน พระเจ้านี่อยู่
แม่น เป็นจังบุญเด้มื้อนี้มันบ่แดดแต่เช้า มันยังมีอันนั้นบังอยู่ แม่น
ต่อไปก็สิแดดอยู่บ้านแล้ว
<laughs> ปกติซ้ำนี่นะบ่โอ้ยแดดบักขนาดแล้วเด้นี่ ซ้ำ บุญผู้เอากับบุญผู้ตัด <laughs> แดดว่าอัน
โอ้โห
<laughs>
ตาไปที่นู่น
อายุจักปีละจ้ะ
สี่สิบแล้วผม
โอ้พอดีกำลังเฮ็ดกำลังสร้าง มีลูกมีเต้าละตัว
มีผู้หนึ่งครับ
อ๋อ สู้ไป
ยังมีชีวิตมาไหม
แม่น
มีสูง
เฮาก็ทำงานราชการก็หาอาชีพเสริมซุมื้อมันไคอยู่ดอกระบบการเลี้ยงงัวมันบ่ได้ยากคือแต่เก่าเนาะ เว้าง่ายๆหญ้าก็กินเป็นเวลา ว่าแต่มีน้ำใส่ไว้ตลอด
โอ้ว่าหญ้าในมันต้นไปต้นมันนี่เป็นก่อเป็นก่อแตก
สามต่อบ่ทันมืดเด้หญ้าไหน
ตอนแรกผมว่าสิปลูกแพงโกล่า
แต่พาเพงโกล่าคันได้สามต่อแล้วบ่เห็นดินเลยเด้
ไปซื้อกระเจ้าคนไม่ได้บอกว่าจะพันหยังอืม
นี่มันขึ้นน่ะ
เขาไปเอาแบบ
ในนี่มันสิขึ้นมาปุ๊บมันสิเลื่อยเนาะ
โอ้ยบ้านนี่
มันสิเลื่อยไปน้ำพื้นแหม
ล่อต่อล่อพ่วงต่อพ่วงกินใส่กันเลยตัวนี้มันสิอิ่มดุน
ครับ
เข่งนึงกินบ่เบิดแล้วกันนี่ <laughs> ตัวหนึงนั่นกินบ่เบิดเลยแล้ว
เออเข่งซ้ำแบ่งสามสิบโลนี่ติ
เข่งก็เข่ง มันเนียนยานี่มันมันกินอยู่บ่ม่วนใส่คือหมูได้บ่ซอยกินนิดหน่อยดีกว่า
มันมันสังเกตตัวตอนเฮาแก่ไปงัวนี่
หมูเขาบอกว่า โปรตีนบ่สูงเลย
หญ้าลูซี่แก่ไปให้ซ้ำกันแล้วก็หญ้าอันนี้แก่ไปให้ซ้ำกันลูซี่เบิดพวงหนึงกะฮ้องบัดนี้ มันสังเกตได้เนาะงัวบ่อิ่มมันสิฮ้องเนาะแต่งัวอิ่มน่ะมันสินอนบัดนี้ ซุมนี่กินเข้าไปนอนกินบ่เบิดลูกมากินใหม่ ผู้ใดสิว่าขึ้นซ่ากะยาแม่บ่โลถิ่มซุมเขาเจ้าปลูกโลถิ่มเบิดเอาหน้าไหนใส่
อัน พี่กายนี่ไถ
เขาเจ้าว่ามันขึ้นซ่าแหม
ผมก็ปรึกษาอยู่ครับเพราะมันช้าอยู่แต่
ตูดใส่เฮ็ดโน่นนั่นนั่น
อืม
มันได้
ซ่าแต่ว่ามันมีประโยชน์สองอย่างคือมันอาจแหงได้นี่ล่ะ
แบบว่าเขาว่าเหลือกินเขาอัดแห้งเลยนี่
วิตามินสูงกว่า
แม่นสูงกว่าหมู่พร้อม
ยี่สิบสี่ครับ
แล้วว่าเขาเจ้าก็ว่าอยู่คือว่าปลูก
แม่น
ใน
งานอื่นมาสั่นงานมันเร็วสั่นว้ายมัน แปรสภาพบ่ได้หลายอย่างได้ไว้หรอกว่าตัวนี้มันอัดแห้งได้ว่า
ในสิบ ในสิบเจ็ดครับ
นี่บ่ใส่ปัญหาได้นี่ดึงออกก็ยังยากอยู่ เรียกเรียก
อีกสองร้อยก็ยังได้นะลูกชายนี่ ห้าร้อยก็ได้เพราะว่ามันมีผ้าคลุมแบบนี้มันบ่ปลิว
บ่ห่วงเลย
เว้าเพื่อนนะ เพราะว่าแคบยังสี่ใส่มาแล้วห้าร้อยหกร้อยก็ได้ใส่ เพราะว่ามันขันมันเตะติงกันแล้วนี่มันสิแน่นไหม มันคุ้มแค่ว่าตกของบนย่านมันปลิว
ที่เดียวเนาะกลางเนาะ
อย่าถือซ่าแม่เด้อแม่กับว่ากับปู้กับป้าไป บ่ซีเรียสแม่อย่าซีเรียส เฮ็ดเวียกกับเมื่อยแล้ว <laughs> อยู่กับพ่อคือกันดิอันนึงกับความคิดบ่ตรงกันกับป้องแป้งป้องแป้ง นั่นเหมือนกับน้องแนงน้องแนงน้ำกันคือเก่าล่ะ <laughs> สู่ไป เฮ็ดผาลูก <laughs> แต่ว่าแต่ละครอบครัวเนาะมันความคิดบ่ตรงกันบางเทื่อก็มีทุกคนล่ะเนาะแม่นบ่หนู
เป็นเรื่องปกติ
ธรรมชาติธรรมชาติเดียว
แม่นธรรมดาธรรมชาติของมนุษย์
คันรถมากกับรถรับผิดชอบเพราะว่าแบกบ่ไหวสองเถ่า คันกวาดคันค้นขึ้นเคียงซอยนั่นได้อยู่ซ้ำจังสิแบกหันบ่ไหว หน่อยก่อน สวัสดีค่ะพี่น้องแม่เพ็ญอัปเดตหญ้าแพงโกล่าจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ลูกชายทางมุกซื้อหยังลูก
ซื้อซุยครับ
โอ้ลูกชายซุยเนาะจากมุกดาหารแม่นบ่ค่ะโอ้ค่ะมื้อนี้เพิ่นมาอุดหนุนหญ้าแพงโกล่าของแม่เพ็ญฮอดสวนเลย
แม่นครับ ครับ
ขนาดเบิ่งเนี่ยค่ะหน้าตาดีดีขาวพร้อมทำงานราชการเด้ค่ะนี่ เห็นบ่พี่น้องเฮาบ่ต้องย้านเด้อการเลี้ยงงัวบ่มีการเป็นตาย้านเพราะว่าเพิ่นทำงานราชการเพิ่นยังอยากเลี้ยงงัวเลยค่ะตอนนี้คือเตรียมแปลงหญ้าไว้บ่ค่ะ
แม่นครับ
ขอฝากกับพี่น้องเฮาจักหน่อยเนี่ยค่ะคิดจังใดคืออยากมาเลี้ยงงัวทำงานอยู่ห้องแอร์ขาวกับขาว เย็นกับเย็น
มันจะหารายได้เสริมหลายทางครับ
โอ
เลย้
ค่ะ
งัวก็เป็นทางเลือกหนึ่ง
โอ
ใน้ ในบ้านเรา
ค่ะ โอ้แล้ว
แต่หญ้าสำคัญในการเลี้ยงงัวก็ต้องปลูกหญ้าไว้ก่อน
โอ้ค่ะค่ะ โอ้ตอนนี้คือลูกชายนี่เตรียมแปลงหญ้าไปก่อนแม่นบ่จ้ะโอ้งัวนี่มีเงินบ่อยากแม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่นครับ แม่นครับ
ไปจุงเอาเลยเนาะโอ้แม่นแม่นค่ะโอ้เพิ่นคิดดีดีค่ะลูกชายเพิ่นว่า
ครับ
เตรียมแปลงหญ้าไว้ก่อนคันสมมุติว่าเอางัวมาหญ้าเฮาหลายแล้วเฮาก็สิบ่ลำบากแม่นบ่ลูก
แม่นแม่น
ราชการเนาะค่ะเพิ่นทำงานอยู่อบตค่ะเพิ่นว่าหน้าตาดีขาวจั๊วะเลยไปพ้ออยู่กลางทางนี่โอ้ยบ่กล้าถามเด้อพี่น้อง
แม่น
บาดนี้แม่เพ็ญกะฝากขอบคุณลูกสาวเนาะค่ะเนาะลูกสาวกับลูกชายเนาะที่มาอุดหนุนแม่มื้อนี้เนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณแม่กันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะเด้อ